สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี อ่าตอนนี้น้องฮักแพงมาแล้วครับ
อันบักฮุงเพิ่นบ่มีบ่เนาะจ้ะ
ทำอะไรกินแม่
นี่แม่บักฮุ้งเป็นหยังคั่นโอโลเอเละนี่
อหย่างนี้โอ้ซุปหน่อไม้บ่
ซุปหน่อไม้
อืม ตอนนี้น้องฮักแพงมาแล้วครับ
ยังอาหารฝรั่ง
สวัสดีสวัสดีครับ อันนี้คือน้องฮักเพิ่นพี่น้อง น้อง
สวัสดีค่ะ
ซุป ซุป
พาพาพาหัน
ซุปหน่อ
ดอกอันกระโดนบ่ อืม ได้หยังมาเล่นน้อเพิ่นนี่นะ
เป็นโจ๊กไหมาที่ล่ะ
เอาเดจ้าได้หยังมาเลยลูก
ยังมาสู้กันเลยนี่
เอาเดจ้า
เขาได้ดินสอพองมาเล่นไง
อ๋อ
เนี่ยเตรียมเลยเรามีปืน
เอาปืนใช้ทั้งหมด
นั่นสีอะไร
นี่บอลถ้าอันแก้มกันสีชมพู
พ่อเจอแน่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 
พอสิแล่น พอสิแล่นลี่
อาบเลย
พอสิแลนลี่ลี่ให้ม่อมเด้อมื้อนี้
บริดอกต้นช่างเงา ได้
พอสิแล่นลี่
สีม่วงก็มีได้เขียวสี
อ่าไม่แหละมีหลายสีตัวนี้
มันคือดินสอพอง
อืมอืม
เพิ่นเลือกไว้สอง
สีเอาสีใดเอาสีน้ำเงินหรือเอาสีเขียว
แม่น
สีนี่อ่อนเหรอเนี่ย ถือไว้ขึ้นห้างพอดีละเนี่ย
เอ้ยปลาแพงเด้อ บ่ปลา บ่มีคนมาปลาแพงเลย
เอาสีสีดน้
นี่วันนี้แหละ วันนี้แหละเดี๋ยวก็มีคนมาปาแป้
ำเจอแน่แน่
คือสิเป็นตะมวนแท้
วันนี้เลยแพงจะเปียกมันยอด
ๆพ่อด้วย ปิ้วปิ้วปิ้วแบบเนี้ย
วันนี้ วันนี้แพงจะเปียกมันยอดวันนี้
มือนี้เด้เพิ่นส่งน้
สองอยู่บ่บ่ได้สองตัว
ำเพิ่นตั้งห่านผ้า
ตั้งหาไทยนี่
บ่บ่อาบน้ำแรง
อืมยามยามผมมาส่ง
เอาปืนนุ้ยทั้งรถแห้งแต่ละคันนี้
ใช้รถบัดนี้
บ่ดูค่ะ พ่อปุ้ยปืนนุ้ยอยู่ทั้งรถ รถ
รถตู้เหรอ
รถตู้
อ๋อ
ว่ามันเห็นจอดอยู่ทั้งพูน
ผู้หญิงเรียนปูนอยู่ได้หั่น
อยู่ในอยู่ทุ่งวัด
ฮะ
ผู้หญิงไปเรียนปูนยังไง
พื้น
ปืน
นี่
เอาหนูจะไปหาซื้อมาได้ใส่ดิ
ซื้อยัง
ปืนค่ะ
เอาของอีหลามีอยู่ทั้งรถตู้เลย
มันอยู่รถพุ่นน่ะ
จะเล่นวันนี้เหรอ
คุณรถจอดในวัด
ใช่เขาเล่นกันวันนี้
นั่น
เขาเล่นตอนไหนตอน
แล้วอยากให้ทรงผมมันนี่
ไม่
เอาถอดเด้อให้เอี้ยถอดนะก็ได้
เออบ่ได้ไปอัน
เดี๋ยว
เอาผมมาให้
เอามาให้
เรียกให้ไหนแพ้ไหนวะ
ได้มีหวีบ่ล่ะ
มีค่ะ
มียางบ่ ได้
เดี๋ยวอยากได้ทรงผมคือผีพะนะพี่น้องนี่ใช่ป่ะเฮ็ดจังสี่พะนะอยากมีเขาติเนี่ย
โอ้ย
เขาเออคือแหละ
เอาเอาเอา
โอ้ยวิ่ง
มันคือยังของลงแต่หั่น
เออของลงมาสั่นพออาทิตย์มา
แน่
แป้ง
เจอ เจอแน่แน่
หาตอนนี้ของเล่นมาสู้กันพะนะ
คันมีอันแนวนั้นไหมค่ะ ที่มันงุบซ้ายๆไหม
งุบอ๋อแนวอย่าง
งุบใส่
ขันเจกระโป
ที่มันเป็นอันรูปอันของเล่นไหมค่ะ
งนะ
นั่นนี่ความสุขที่มีครับ
ของเล่นเด็กหน่อยเป็นรูปหอยรูป
ไม่ใช่แล้ว
น่ะซ้ายๆน่ะแล้วมันจะเป็นรูปแหม
เออนึกออกแล้วนึกออกแล้ว
ความเจ็บจะจะสุได้ความหายจากสุนี้
เออ
ให้เรา
แม่พิมพ์เป็นตัวนั่นตัวนี้เอาไส้ใส่แล้วก็งุบลงกับเป็นตัวนั่นอันนี้คือตามเออ
อ๋อ
เมื่อไหร่เขาจะเล่นกันอะอยากเล่นแล้ว
หนูอายุเท่าไหร่แล้วลูกอ่านถามหาแม่พิมพ์พี่แจงเด็กน้อยหาขวบไปเรียก
บอแม่นค่ะ อันที่จริงอ่ะมันต้องครบสุด
มันต้องมีไซ
พี่ดำดงซื้อมาไม่ครบชุดเลย
ต้องเอาซาเปา
รอ
ซาเปา
ไม่ ที่แรกว่าสิซื้อปีกนางฟ้ามาอันนี้ก็ให้ซื้อ
คือว่าซื้อสาเปาลงมานั่น
นั่นผมบอกอยากได้คือกันเลย เดี๋ยวยิงเลย
ใส่อันนั้นปืน
ปืนแทนทั้งรถเลยรถ
เฮ้ยไปเติมน้ำก่อน
จอนในวัดพุ่นแหละ
เอออยู่ในวัด
เฮ้ยในวัด
พ่อหนูอยากได้
ไหนๆจะได้
เดี๋ยวไปถามมาให้อยู่กับอยู่กับผู้สวนนั่นบ่ปืนนะ
คุณเขียนน้ำผสมบ่
เขาบอกให้พกอาวุธดิ
แม่นแม่น
พกอาวุธบ่ได้ได้แอดมินเตือนมาได้นี่
เดี๋ยวโดนหนูแน่
บ่ให้พกอาวุธเด้
ผู้หญิงเขาห้ามเล่นปูน
ปืนผู้หญิงเขาห้ามเล่นหยังกับพ่อ
ห้ามเล่นปูน
เล่นปูน
ศพปูนบ่ได้ยิงกันบ่ได้
เอาปูนเลยยิงกันตัวยังปูนปูน
ไปพัดให้พ่อแหลมนั่นแหละ
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเลยจะพาเดินแพ้พันความเล่น
แฟงพัดให้พ่อแหลมพ่อแหลมพ่อไปพัดให้พ่อแหลมเนี่ยแล้วเรา
ปาแป้งเลย
พร้อมเล่นแป้งเลย
พอแล้วต้องสงน้ำอย่างเดียว
อืม
พร้อมแล้ว
เรียกขอขอน้ำเลย
หืม
หิน
หินหินทันเลยเมื่อกี้
โอ้ยทำการถึงจังหวะหายเนาะยางมัดผมก็ได้ จะเป็นพ่อหูควง
พอลบบอกให้พ่อเจ้าบ้านนะพอลบบ่
ต้องเซ็นเซอร์ด้วย
ยางมัดผมก็ได้พ่อหูควงเนี่ย
เอาผสมสีด้วยนะ
น้องสิป้าแป้งเนี่ย
แม่เศร้า
ถ้ากันในดอกนี้แล้วก็ดี
เห็นซาลานแก้มแดงๆกันอยู่เอานี่แล้วนี่
แม่
ค่ะเมื่อคืนนี่แหมผสมหมดสีฟ้ากันสีฟ้าก็ผสมพี่น้องคนน้อยพาเล่น
บ่แม่น
เป็นสีจังสั้น
คนคนน้อยสิเด่น
โอ๊ยบ่ไหวแล้ว
มันเป็นสีขาวบอก
ง่ายกว่า
บ่
มันเป็นสีขาวบอก
มันมีหลายสีทุกมันเขาเฮ็ดมา
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ดอกไม้คืองามเถอะวะดอกไม้จะทั้งหัวไหมคืองามเถอะวะ
อันละหาบาทหนูสั่งมา
เออดอกไม้งามเลย
ของลายยังงามเลยค่ะ
บุ้ยของหลาย
ได้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
หมูคือกัน
อันนั้น
น้องฮักเพิ่นไหม
อันนี้น้องฮักแพงอันนั้นน้องฮักเพิ่น
เออ
น้องฮักเพิ่น
โอ้ยของหลายแฮง
ใช่ละน้องเพิ่นบ่ฮักอ่ะ
มันคือเป็นสีนี่
ใส่เบิ้งผสมกันน่ะเอาคือได้สีนั่น
ใส่สีม่วงเลยบัด
ชมพูกับ
ปากแม่จ้า มันสิพออยู่บ่ใส่อีกบ่แทนบ่ได้
ยังไม่รู้เผ็ดแล้ว
กินด้วยไหม
กินด้วยตำเผ็ดๆเลย
ผู้ใดอ๋อห่วง
ใช้หวกใช่
แม่ดิอ๋อสู้เลยติแม่
คือว่าแกงหน้ำใหม่
ห่วงติแม่
ขาอยู่ใส่ผักขา
ห่วงตัวนั้น
นี่แม่ครับ
ใช่ใช่
ใช่ละ
โอ้นี่มันอือตัวนี้
อ๋อยอดบ่อือ
โอ้ว่ามันหมากกระโดนนะ
ยิ้มสวยๆให้กล้อง
แม่สุภาพครัวลำเพลินพี่น้อง
ครัวลำเพลิน
OFFiCIAL พร้อมมันธรรมดา พุ่น หันได้ลงมือเฮ็ดโอ้ยผู้ขี้ได้เนี่ยให้พุ่นแล้ว
ห้อยพันยางพุ่นเลย
เนาะพุ่น
โอ้ยลองมึงเลยนี่ก็ผัก
เอาสอนหลายพุ่น
นี่บักฟักทองอือเด่น
อืมๆฟักทองอือ
มันสิบ่คืน
อันนี้ก็
มันเทแฮง
ผักเบามวน
ผักบ่ม่วนคือผั
ผักนางตู
ผักนางจู โอ้ เอา เอาตาเลยเฮ็ดเป็นติ
ถ้าครัวลำเพลินลงมือแล้วไม่ผิดหวัง
บ่โอ้ยลองมือกันได้ตัวแซ่บคือหยังนี่จะเขยได้แม่
ก็พอละไม่กินน้ำดอก
เอาก็ท่านสิฮู้ว่าแซ่บอยู่เนาะ
มันเทข้างเดียว
สมมุติเอาตัว
โอ้ มันสมมุติบ่ได้ดอกคันบ่ได้ซิมน่ะ
เนื้อข้าวเบื่อข้าวเบื่อหัวตะมาค่ะนะ คนนี่มันใจห่อนก่อนไฟพุ่นนี่
แม่นๆๆ
มันห่อนหรอมันอยากเศร้าเมียมันอยาก
ไปซิมได้ไป
ได้ได้ได้
มือเปื่อนอะไร
อ่ะโอเคครับคลิปนี้ไว้สิพอเป็นคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามครับผมเป็นหาหาแนวเด่นเลยเป็นหาแนวเด่นเอาเอา สียางนี้ก่อนพี่น้องเชื่อที่สิ
ยูทูบเบอร์ยูทูบบ้าคุณละลายตา